What What เอ้ย เดี๋ยว โอ้โห หายจากการเล่นแมปนี้ไป ก็สักพักนะ กลับมาอีกที มีระดับใหม่ เพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว โอ้โห คือยังไง ดี วาย นี่ยังออก <laughs> ยังยังออกยากไม่พอใช่ไหม มาเลยครับ Celestial ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อันนี้เป็นแบบ normal นะ มาดูในส่วนของ Lucky กัน Lucky นี่ ศูนย์จุดห้า ครับ เอาสิ อ่ะ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกัน วันนี้กลับมาใน Hunty Zombie กันอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากห่างหายไปนานมากๆ กลับมาอีกทีนี่ก็มึนเลย อัปเดตอะไรมาเพียบเลยนะครับ แต่ว่าจะไม่พูดถึงมากมายแล้วกัน ไหนๆก็เข้ามาที่หน้านี้และคาดหวังอยู่อันเดียวเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมจะสุ่มเท่าที่ผมมีอยู่ทั้งหมดเนี้ย Lucky Spin อ่ะ มีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง สปิน แล้วก็ Normal Spin อีก ยี่สิบสาม สปินด้วยกัน อ่ะ ผมจะลองสุ่มมาให้ได้ คือหลักร้อยสปินแบบเนี้ย มันต้องออกบ้างแหละนะ มันต้อง มันต้องออกบ้าง ถ้าไม่ออกนี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน แต่ก่อนสุ่มเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าอาวุธที่เขาพูดถึงเนี่ย เป็นอาวุธชิ้นเดียวเลยนะครับ Bright Four ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ เอามา ผมจะแทนที่ในส่วนของค้อนตรงนี้แล้วกันนะ ค้อนอันนี้เป็นระดับ Legendary เอง จำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าอัปเดตไหน แต่น่าจะอัปเดตมาพร้อมกับโหมดใหม่ถ้าจำไม่ผิด แต่ช่างเถอะ มาฮะ ครั้งที่หนึ่ง ปรับ โอ้โห ได้ขวาน <laughs> คือจริงๆมันบอกตั้งแต่ตรงนี้แล้วเห็นไหมเนี่ย ถ้าตัวละครถืออาวุธอะไรก็คืออาวุธนั้นนั่นแหละ ตอนกดสุ่มไปแล้วอะ อีกทีนะครับ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ อันนี้ได้หมัด ไม่ใช่แน่นอน รอดูฮะ นี่เห็นไหม คือมันบอกตั้งแต่อาวุธตรง ตรงนี้แล้วแหละครับ เอาละ ลองกดไปเรื่อยๆฮะ ปึ๊บ ขวานไม่ใช่ ผมจะกดไปแบบเร็วๆเลยนะครับ ค้อนก็ไม่ใช่ ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ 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 โอ้โห มีแต่ Epic กับ Legendary ถามจริง ไป ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ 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 หืม คลิปนี้ตั้งใจจะมาสุ่มล้วนๆเลยนะครับ เออ สุ่มได้ก็ ก็ ก็จะเอาไปเล่นดูหน่อย แต่ดูท่าน่าจะยากนะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ยังออกยากเลย อ่ะ แต่เชื่อเถอะ ในอนาคตมาแน่ครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามาแน่ๆ <laughs> ไป ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ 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 มาเถอะนะ ฟาร์มไว้ซะนานเลย อันนี้ก็ไม่ใช่ อืม อันนี้คือแบบอันที่ดองมาเลยนะครับ Lucky Spin อะเยอะมากๆ แต่ก็ยังไม่ได้นะ โอ้ Mythic มาอันหนึ่ง โอ้ ขนาด Mythic อันเนี้ย แค่ สามเปอร์เซ็นต์ โอ้ย อ่ะ ยังเหลืออยู่นะครับ กดไป ไม่ใช่ฮะ เราไม่ต้องการใช้อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่ ก็ยังไม่ใช่ ไม่ใช่ อืม คือไบโฟเนี้ย มันประมาณเป็นผ้าปิดตาเนาะ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะโหดสักแค่ไหน อยากได้มากๆกันนะ จริงๆ อยากได้มากๆ อ่ะ ต่อเนื่อง ไม่ใช่ ไม่ โอ้โห เดี๋ยวนี้ออกยากนะเนี่ย คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันมันง่ายนะ แต่ว่าอันนี้ค่อนข้างยากแล้ว แต่เมื่อก่อนมันก็มีแค่ Mythic กับ Divine แค่นี้เอง เออ มันไม่มีระดับนี้ขึ้นมา ถามจริงเถอะ มีใครได้ยัง <laughs> คืออัปเดตอันนี้ก็น่าจะมาสักสองวันแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิด อ่า เปิดดูหน่อย อ่า นี่นี่นี่ฮะ นี่ฮะ อ่า เพิ่มมาวันที่ วันที่ห้า เดือนธันวา วันที่ผมอัดอยู่ก็คือวันที่เจ็ด ใช่ครับ วันที่เจ็ด ผ่านมาสองวันแล้ว เพิ่งกลับมาเล่น ไป ต่อเนื่อง มาเถอะนะ ขอร้องแหละ ขอร้องแหละ มาแบบให้ชื่นใจ ชื่นใจสักที ได้ไหม อือหือ ดี วาย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยังไม่ต้องการ อันนี้มีแล้วด้วย ไป ต่อเนื่องนะครับ ไม่ใช่ฮะ อันนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ อย่ามาบ่อยได้ไหมพวกเนี้ย เอาอันอื่นมา ที่เป็นระดับ Celestial ได้ไหม ได้ไหม ผ้าปิดตา โอ้โห ผมสุ่มไปเยอะมากๆแล้วนะครับเนี่ย อือหือ โอเค ค้างไว้ก่อน เหลือเจ็ดสิบแล้ว <laughs> เหลือเจ็ดสิบแล้ว คือมันไม่มีวิธีอื่นเลยนะครับ นอกจากต้องมานั่งสุ่มแบบเนี้ย มันไม่มีวิธีอื่นจริงๆ ก็คือสปินหมดก็ต้องไปนั่งฟาร์ม หรือไม่ก็ใช้ Robux เท่านั้น อ่ะ ต่อเนื่อง คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ออกเนี่ยก็คือจบเลย <laughs> คลิป fail คลิปหนึ่ง คาตานะ มาอีกแล้ว ไม่ใช่ ขอแบบเปิดมาปุ๊บ ใส่ผ้าปิดตาแบบเนี้ย เออ จะรู้สึกดีมากๆ แต่ว่าณตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยครับ โอ้โห ยากจริงอันนี้ กว่าผมจะฟาร์มได้ตั้งร้อยสปิน ร้อยกว่าสปิน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย คือเก็บสะสมมา มาเรื่อยๆอ่ะเนี่ย เออ เอาละ เหลือห้าสิบแล้ว เหลือห้าสิบแล้ว คลิปนี้สั้นเลยนะ ขอได้ไหม ขอได้ไหม ต่อให้ผมสุ่ม lucky จนหมดเนี่ย แล้วไปเป็น normal spin อะโอ้โห ไม่ต้องคาดหวังแล้วครับ normal spin <laughs> อ่ะ ต่อเนื่อง ไม่ใช่ ไม่ อือหื จะร้องแล้วนะ มาเถอะนะ <laughs> โอ้โห มันจะยากอะไรขนาดนี้เนี่ย สี่สิบแล้ว อ่ะ สี่สิบแล้ว เหลือสี่สิบแล้ว ไป ต่อเนื่อง อ่ะ อือหือ อันนี้มันการันตีนะครับ การันตีว่าได้ mythic แต่ก็ไม่ได้ Celestial ไป ต่อเนื่อง ปรับ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ้ย มันมีอยู่จริงไหมเนี่ย เหลือสามสิบแล้วครับ ต่อเนื่องไปเลย เอาดูสิ โอ้โห เขา เขาทำมาอยากให้เราใช้หรือเปล่าเนี่ย เหมือนไม่อยากให้ใช้เลยนะ โอ้โห ยี่สิบแล้วครับ ยี่สิบแล้ว เอา เอาให้สุด ไป ไป ไม่ใช่ ไม่ใช่เอง ไม่ใช่ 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 ไม่ อันนี้ก็ไม่ อันนี้ด้วย ไอ้ โอ้โห สิบ สิบอันสุดท้าย สิบอันสุดท้าย ไป ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ ห้าอันสุดท้าย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ้ย โอ้โห อันท้าย ไป โอ้โห ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเลย ที่สุ่มมาทั้งหมดนี่เหมือน ดี วาย จะออกแค่เดียวด้วยนะครับ โอ้โห มันมีอยู่จริงๆใช่ไหม อ่ะ เหลือแค่ normal แล้วนะ normal นี่คงคาดหวังอะไรไม่ได้อะ แต่ก็สุ่มๆไปก่อน ถ้ามันออกเดี๋ยวมันก็คงออกมาเองแหละ จริงไหม โอกาสเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่ะ ลองกดไป คือถ้ามันออก normal นี่ ถือว่าดวงดีจะจัดเลยนะครับ แต่มันก็คงไม่น่าจะออกหรอก จริงไหม อ่ะ ห้าอันสุดท้าย นี่ผมสุ่มจนหมดเลยนะเนี่ย เอาจริงดิ เออ ไม่ต้องไปคาดหวังดีกว่า เพราะมันคงไม่น่าจะออกมาง่ายๆ <laughs> เรียบร้อยครับ สุ่มมาทั้งหมดร้อยกว่าสปิน แล้วเป็นลัคกี้ด้วย ก็ไม่ได้ฮะ เอาเป็นว่าอย่าไปคาดหวังแล้วกัน ค่อยๆสุ่มไปครับ เดี๋ยวมันมา มันก็มาเอง เฮ้ย ในช็อปนี่ อือหื ม ก็ไม่น่าจะมีอะไรช่วยได้แหละ ก็มีแค่เนี่ยในพวกเนี้ย อ่า lucky spin ที่มันจะมีขาย แต่มันก็ไม่ค่อยคุ้มอะใช้ Robux อะคือ map เนี้ยผมแนะนำว่าฟาร์มดีกว่า ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ Robux ก็ได้ แต่ผมหมดไปแล้ว หมดทุกๆอย่าง ต้องไปนั่งฟาร์มกันใหม่ อ่ะ ขอดูที่ raid shop นะ raid นี้เหมือนจะมีตัวใหม่นี่ครับ เป็นบอสตัวใหม่ มีอาวุธใหม่บ้างไหม อาวุธใหม่ น่าจะเป็นอันนี้ไหมโจ๊กเกอร์ คือน่าจะเป็นอีเวนต์ก่อนหน้านี้นั่นแหละอันเนี้ย โอ้เดี๋ยวนะมีตัวนี้ด้วย What ไปเอามาได้ไงเนี่ย มีอาวุธไหม ไม่แน่ใจแฮะ พวกนี้น่าจะเป็น อ่า cosmetic ซะมากกว่า Grim Reaper ก็ยังอยู่นะ นูนนี่นั่นก็ยังอยู่ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน พวกนี้ เพราะว่าต้องนั่งเล่นอีกสักพักใหญ่ๆ เพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาด้วยนี่แหละ กลับมาเล่น คือเอาจริงนะ เกมมันฟาร์มนานมากๆ โอเค ทุกทุกคน คลิปนี้สั้นๆ อย่างที่บอกเลย แบบสั้นจริงอันเนี้ย แต่คือคลิปมันจะยาวแน่นอนถ้าผมสุ่มได้นะ <laughs> ผมจะเอาไปเล่นไง แต่สุ่มไม่ได้ดิเดี๋ยว อ่ะ ช่างมัน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ แต่แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม